งานปูฉันอาหารแลงนะครับ
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองลูกหลานหาข้าวปลาอาหารมา ถวายแล้วปู่เด้อมีหอดจิ้มจุมีหอดซกเล็บแนวปูมัก <laughs> มีหอดแนวแก่ ให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อปู่เด้อมื้ออื่นกับวันที่12ลูกหลานก็สิได้เฮ็ดต้นเงินต้นคำร่วมถวายไปทางวัดนำให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้ปู่บ่อึดกินลูกหลานก็อย่าให้ลูกหลานอึดอยู่อึดกินเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วก็ เอาอัญเชิญปู่นิมนต์คือว่ามื้ออื่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
มื้ออื่นคือวันที่ 12 กุมภา
ค่ะ
2565นะคะ
ค่ะ
ก็คือมื้ออื่นก็แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินไปร่วมถวายปู่ให้ว่า มันบ่ได้หลายเนาะค่ะได้น้อยหนึ่งเราก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปสะสมบุญไปเรื่อยๆไปช่วยทางวัดเพิ่นนำเนาะค่ะทางวัดโพชัยบ้านเตาไห
จ้า
แม่ครูก็ สิเอาธูปเนาะค่ะไปจุดขอแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนก็ว่าอยากได้ผ้าแดง อยากได้ผ้าแดงแล้วก็ผ้าเจ็ดสีพวงมาลัยน้ำแดงเนาะค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิจัดให้นางพร้อมกับนางรำเด้อค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะไปขอพรจากเพิ่นแต่ว่าปู่เลาก็เว้าเป็นนัยๆอยู่ว่าอาจจะมีโชควันที่12นะคะรอติดตามเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นก็ประมาณระยะ 4-5 โมงนี่ล่ะค่ะ 4-5 โมงเช้าเนาะค่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อทางช่องค่ะของสิเป็นของ
ค่ะ
แตงโมพารวยยิ้มแล้วรวยณัชชาพาโชคครับเสี่ยเอกเนาะค่ะเอกพารวยพร้อมกับมหาเฮงกับเจี๊ยบเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะหลายช่องติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวแม่ครูสิพา FC ไปร่วมบุญนำกันมื้อนี้แม่ครูก็สิเสียบต้นเงินไว้เนาะค่ะแล้วก็ ที่ FC สายบุญปู่เพิ่นร่วมแรงร่วมใจฝากมาผู้ละ200 300 500สิเป็นพัน 2,000ก็ตามแต่นะคะแม่ครูก็ร่วมบุญไปนำกันเทิงอาหารการกินเด้อค่ะเด้อ หาเทื่อ FC ฝากมามันก็สิเป็นเมนู เทิงเช้าบางเทื่อก็ตอนเช้าตอนแลงอาจสิบ่ได้ถ่ายทำให้ FC เห็นแต่ว่าแม่ครูก็รายงานปู่เรียบร้อยเด้อค่ะสำหรับคนที่ เขียนมาว่าแก้บาแก้บนให้แด่ขอปู่ได้จั่งซี้นะคะแม่ครูก็เฮ็ดแต่งให้แล้วเด้อค่ะเทิงพร้อมทั้งพวงมาหลอกมาลัยอาหารการกินค่ะ เรียบร้อย วันนี้ก็ขึ้นไปหอปู่เนาะค่ะ ค่ะ
ค่ะไปติดตาม แนวทางจากปู่ตาต่อเนาะค่ะ
ที่สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ แม่ครูเนาะค่ะรวมแรง
อ่าแม่ครู รวมบุญ
รวมแรงรวมใจกันนะสร้างบุญไปนำกันแม่ครูก็ใส่ต้นเงินเนาะค่ะคือวัดโพชัยบ้านเตาไหมื้ออื่นก็ไปช่วยเพิ่นคือเก่านั่นล่ะค่ะได้น้อยก็ว่าไปตามน้อยเนาะ
ค่ะ
สะสมบุญถือว่าสะสมบุญแม่ครูก็สิเสียบต้นเงินเนาะค่ะเพื่อ FC เด้อค่ะเด้อที่ร่วมบุญมานำกันกับแม่ครู รอติดตามมื้ออื่นสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน
ไม่ดังหน่อย
<laughs> ได้โชคนำกันเนาะค่ะ
เอาไว้ให้ปู่เลือก
เอออันนี้จั่งแกะให้ปู่เลือกเอา <laughs> แกะเป็นอันเพิ่นว่าสิได้โชคนำกันเอาเอกเสียบช่วยกัน
ค่ะ
เอา เดี๋ยวมื้อจั่งเสียบใหม่อีก เพราะว่า FC เพิ่นก็ร่วมฝากมานำเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ซอยอันทุกบุญเพิ่นว่าทุกบุญ
รวมทุกบุญของปู่
แม่ครูพาเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดทุกบุญร่วมบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ทั้งวัดทั้งวาซอยเพิ่นค่าน้ำค่าไฟนั่นล่ะมันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะประกอบกันไปพร้อมทั้ง มื้ออื่นเนาะค่ะช่างเสยแต่เพิ่นก็เริ่มแล้วล่ะช่างเสยเพิ่นก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะประตูโขงคือแม่ครูก็วางเงินไว้แล้ว200,000เนาะค่ะ ร่วมบุญกันไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆปู่ว่ามันสิได้อยู่ดอก
เริ่มสร้างมื้ออื่นคือวันที่12เนาะค่ะ
ค่ะวันที่12ปู่ว่าสร้างวันที่12ปู่เราเว้าเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะร่วมบุญไปนำกันอันนี้ก็ไปซอยทางวัดโพชัยวัดเตาไหเนาะค่ะ เล็กๆน้อยๆไปหลายวัดหลายวาเนาะค่ะซอยกันไปอันนั้นล่ะ เพิ่นก็ไปปูกระเบื้องศาลาปูก็ได้ นะ อาจารย์ ลูกชายมาแล้วติค่ะ
บินลง
ไปนั่งหนักหน่อยไปก่อน
เป็นนักบิน
จังมาเอาน้ำมะพร้าวให้ปู่ก็ได้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิเว้าท่าดอกเนาะค่ะ แม่ครูก็มื้อนี้เป็นวันที่11เนาะค่ะ 11กับแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นเงินไปถวายทางวัดเพิ่นเนาะค่ะทางวัด
ค่ะ ค่ะ FC ทางบ้านก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปนำกันเนาะค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับแม่ครูเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะก็ ร่วมบุญกันไปเนาะค่ะ
ค่ะ
คือปู่เราเว้าว่าวันที่นะคะวันที่12วันที่12อาจสิได้มื้อสันวันดีเนาะเพิ่นว่าเริ่มสร้างประตูโค้งก็คือวันที่12วันที่12กุมภา2565เนาะค่ะแล้วก็พร้อมทั้ง สิเอาผ้าแดงไปถวายแม่ตะเคียนก็คือวันที่12คือมื้ออื่นเนาะค่ะรอลุ้นไปนำกัน รอลุ้นไปนำกันนี่ล่ะอัน ธูปเสี่ยงทายก็ได้ก็สิให้ปู่เรียกให้เนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ตาเพิ่นสิเรียกให้ว่า ให้ลูกหลานให้ลูกหลานโชคหมานน้องหญิงเอาอันนั้นมาเด้อ
เอาอัน
เอาพานเออเอาพานมาเออให้ปู่เรียกเอา
เป็นพันค่ะ
เพราะแม่ครูก็สิเอาไปอันเดียว ค่ะหลายอยู่แต่เอาไปอันเดียวเนาะค่ะตามที่ปู่ตาเพิ่นสิเรียกให้เด้อค่ะเด้อเอาแกะช่วยกันวัน นี่ล่ะรอลุ้นนำกันเพื่อ แม่ครูก็เฮ็ดเพื่อ FC ทางบ้านเนาะค่ะสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะก็อยากให้ได้สู่ผู้สู่คนผู้ลางคนก็บ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวน้อยใจเพราะว่า อาจสิบ่ทันถึงคิวเราก็เป็นไปได้เนาะค่ะ แม่ครูก็เสี่ยงไว้ที่เสี่ยงไว้อยู่เดี๋ยวนี้ก็มีเลข12 92 90เนาะค่ะที่ปู่เว้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็15เนาะวันเนาะ
ค่ะ
ก็มี15นำเด้อค่ะเด้อ
อืม
ที่แม่ครูเสี่ยงไว้ นี่ล่ะอันนี้ก็สิคือสุธูปเสี่ยงทายนะคะ อันนี้คือธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะก็สิ ขอปู่ นี่ล่ะให้เขียนให้แม่ตะเคียน ขอเพิ่งพาบารมีทุกรูปทุกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ ที่ก็ แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลบางเทื่อบางทีสิ่งที่เรามองบ่เห็นตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ค่ะ
มองบ่เห็นตัวก็สามารถเฮ็ดให้เราฟื้นได้ อยู่ได้ มีอยู่มีกินได้ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบุญได้ ก็คือแม่ครูพาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ คือเฮ็ด คือสักการะบูชาปู่เนาะค่ะ ที่แม่ครูเฮ็ดก็คือหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะก็สำเร็จเสร็จสิ้น พร้อมทั้งได้พาสายบุญสร้างบุญสร้างกุศล สร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะสร้างไปทั้งวัดก็คือ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ พร้อมทั้ง พระสังกัจจายน์แล้วก็บูรณะโบสถ์ใหม่หอระฆังพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประเดี๋ยวนี้ประตูโขงที่ยังคาอยู่คือประตูโขงแล้วก็ กำแพงวัดเนาะค่ะกำแพงวัดก็สร้างได้ด้านหนึ่งเนาะค่ะ ด้านทางนี้ก็บ่ทันได้สร้างต่อ
ค่ะ
เพราะว่ามันชำรุดหมดแล้วค่ะชำรุดทรุดโทรมหมดแล้วแล้วก็พร้อมทั้งด้านหลังเหลือหลายอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กว่าสิแล้ว แต่ว่าปู่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ถิ้มลูกถิ้มหลานลูกหลานก็สิได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
คืออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันกับแม่ครูนี่แหละแม่ครูก็พาเฮ็ดพาสร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตามแรงศรัทธาเราเนาะค่ะ ตามที่เรามีให้ว่าบ่บังคับกันการทำบุญปู่ว่าแล้วแต่ค่ะเรามีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเล็กๆน้อยๆผู้บางคนก็อยากเฮ็ดนำเนาะค่ะ หรือว่าผู้ลางคนบ่มีโชคเลยบ่ทันถูกว่าซั้นแต่ว่าก็มีใจเป็นกุศลก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญผู้ลางคนก็
ค่ะ
บ่เคยเล่นว่าซั้นบ่เคยเสี่ยงโชคดอกแม่ครูแต่ว่าผู้ข้าอยากเฮ็ดอยากสร้างนำว่าซั้นได้ยินว่าแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้าง ค่ะ นั่นล่ะค่ะเป็นบุญเป็นกุศลเนาะค่ะ วันนี้แม่ครูก็ สินิมนต์ปู่เนาะค่ะหาผ้าขาวผ้าป่าให้ปู่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะคือมื้อวันนี้มื้อนี้วันที่11กุมภาเนาะค่ะใกล้จวนจ้อหม้อไก่มาวันที่17เนาะค่ะคือวันที่17มื้อเลขออกวันที่17เนาะค่ะ
ค่ะ คือว่าไอ้แม่ครูไปเห็นอยู่ต้นตะเคียนหว่าง2-3 มื้อ
ค่ะ เออ
ตัวใดน้อค่ะแม่ครูค่ะ
ค่ะคือแม่ครูไปเห็นอยู่ต้นตะเคียนผู้ลางคนว่าสิเห็นคือกันบ่แม่นว่าแม่ครูไปเห็นเลข5แหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นเลข5มือจื้ออยู่แต่ว่า FC จักสิเห็นบ่เห็นเนาะค่ะ แต่ว่าก็ทางช่องเพิ่นส่องให้เบิ่งอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็น้องหญิงเนาะค่ะเนาะค่ะ
ผู้ลาง น้องหญิงก็น้องหญิงณัชชาพาโชคนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ที่ไปส่องมื้อนั้นแม่ครูไปธุระ ก็เลยไปรับปากรับคำกับเพิ่นว่า สิเอาพวงมาลัยไปถวายเพิ่นพร้อมทั้งพวงมาลัยแดงเด้วันแม่ซื้อไว้แล้วพวงมาลัยแดงแดงก็มีแล้ว
ตอนแรกหนูย่างกายว่าสิเอาอยู่
เออ บ่แม่เอาไว้แล้วพร้อมทั้ง
อ๋อค่ะ
พวงมาลัยแดงเด้อน้ำแดงเท่าใด
ค่ะน้ำแดง
ค่ะ
ก่อ
5 ขวดค่ะ
น้ำแดง 5 ขวดเนาะค่ะ
น้ำแดง 5 ขวด แล้วก็ผ้าเจ็ดสีเนาะค่ะแล้วก็ผ้าแดงต้นหนึ่งสิมีแต่ผ้าแดงต้นใหญ่ของเพิ่
ค่ะ
ค่ะผ้าแดง7
นเนาะ
ค่ะ
ผืน
องค์ย่าเนาะค่ะเป็นองค์ย่าองค์แม่ตะเคียนใหญ่นั่นล่ะองค์ย่าใหญ่นั่นล่ะเพิ่นสิเอาแต่ผ้าแดงต้นนี้แต่ว่าต้นที่สองถัดไปนี่คือจั่งเพิ่นทักแม่ครูแต่ว่าแม่ครูเห็นเลขห้าตัวเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นเลขห้าตัวเดียวเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เจ็ดสี
อืม 7สีคือกันเนาะ
เออ
สิบ่
ค่ะ
อยากได้ผ้าเจ็ดสีบ่แม่นแดง
517
อืม
หมดเดะแต่ว่าผ้าเจ็ดสีจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ้ค่ะผ้า 7 สีค่ะ
ต้นหนึ่ง
ค่ะต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ
ห้า
แม่ตะเคียนสดๆเป็นๆนี่ล่ะ
ค่ะ <laughs>
ห้า 517นี่แหล้วแม่ครู
อืม
<laughs> แต่ว่าแม่ครูเห็นห้า
ต้นหนึ่งเนาะ7ผืนเนาะ
<laughs> แล้วก็ผ้าเจ็ดสีแต่
517 แม่น
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมื้ออื่นนี่ล่ะคือเฉลย
ค่ะแม่นค่ะ
คือแม่ตะเคียนเพิ่นอยากได้เพิ่นก็สิเพิ่นว่าเพิ่นมักรำมื้อนั้นเนาะก็ผิดสังเกตอยู่แต่แม่ครูไปเพิ่นบ่บอกย่างสามรอบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นบอกว่าให้ย่างอ้อมต้นตะเคียนสามรอบ
ค่ะ
ผู้ลางคนตีว่า30เพิ่นก็เลยถูกว่า
โอ้ ค่ะผู้เพิ่นค่ะ
<laughs> นี่ล่ะเนาะโชคไผโชคมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มันก็คือว่าล่ะมันก็โชคบ่พร้อมกัน
แม่นค่ะ
บุญทำมาบ่คือกันคือเพิ่นว่าล่ะบุญศีลทานมันบ่เท่ากัน
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็เลยได้ค่ะเพิ่นก็เลยได้ก็คือย่างเวียนสามรอบว่าซั้นสังเกตเบิ่งเด้อค่ะตั้งแต่แม่ครูไปหาแม่ตะเคียนบ่เคยได้ย่างสามรอบจักเที่ยแม่นวันสามรอบมันเป็น
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
วงกลมเขาเจ้าว่าต้องเป็นศูนย์สามรอบ
อืมค่ะ
อืมแม่นค่ะแม่
นี่ล่ะค่ะ
มันก็ลืม
นี่ล่ะ
แต่ขนาดถุงผ้า180ถุงก็ยังลืมค่ะ
เออ นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะ อันนี้นางนาคน้อยอันนั้นจั่งถวายปู่นิมนต์ปู่
จ้ะ
นางนาคน้อยกำลังสิมา
ค่ะ
ให้ว่านี่ล่ะคือจั่งเราพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งการที่ปู่เว้าแล้วก็ ห่างเทื่อปู่เลาบอกแล้วแต่ว่าเราก็บ่ทันเน้นเนาะค่ะคือบ่ทันเน้นว่าตัวใด แม่ครูก็อยากให้ FC ได้ซุผู้ซุคนนั่นล่ะค่ะ
ค่ะฟังวันที่ 12ค่ะ
เออถ้าฟังวันที่12แล้วก็มื้อวันที่15อีกเด้อค่ะ วันที่15แม่ครูก็สิไปรำบวงสรวงคือเก่าค่ะเคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดค่ะบ่เฮ็ดบ่ได้ คือวันที่15ก็คือสิวัดปู่เททองแล้วก็เราไปเบิ่งไปส่องนำกันเนาะค่ะว่าประตูโขงเพิ่นเริ่มสร้างแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเริ่มสิสร้างแล้วเด้อค่ะแต่ว่าก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ดอกค่ะ สั่วสิสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะใช้เวลาใจเย็นเย็นเราก็
ค่ะ
เฮ็ดไปเที่ยละเล็กละน้อยไปถ้าเราบ่ทันมีงบหลายเนาะเราก็
ค่ะ
สร้างไปคือแม่ครูนี่ล่ะก็พาสร้างไปเงินบ่ได้เป็นก้อนแต่ว่าก็ทยอยทยอยทยอยสร้างบุญเนาะค่ะ นั่นล่ะก็เป็นบุญเป็นกุศลเราคือปู่ว่านั่นล่ะ ใจเราก็อยากได้ดั่งใจนั่นล่ะอยากได้อยากให้ปลดเปลื้องหนี้สินอยากได้เพราะว่าบางเทื่อบางทีเราใจร้อนเนาะค่ะไปทุ่มมันก็บ่แม่นซะ
ค่ะ
มันก็เลยเสียตื่มเพราะฉะนั้นแม่ครูก็ ให้เป็นคติธรรมสอนใจบางเทื่อบางทีเราก็อย่าไปทุ่มคักเนาะค่ะ
ค่ะ
ดวงเราบ่ทันมี
ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ ฟังหูไว้หูเนาะค่ะ พิจารณา รับพิจารณาเบิ่ง เพราะว่า
ค่ะ
แนวการเสี่ยงโชคเนาะ อันนี้มันก็การันตีบ่ได้ว่า
ค่ะ
100% ล้านเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ค่ะ
<laughs> เราก็
<chuckles>
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้สิได้นิมนต์ปู่